สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆในการปลูกสาระแหน่ไฮโดรโปนิกนะครับ ซึ่งเป็นการปลูกสาระแหน่บน ฟองน้ำอยู่เหนือน้ำในลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่ผมปลูกให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีการนะครับก็คือเราไปเอายอดสาระแหน่นะครับ นี่นะครับ ยอดสาระแหน่ เป็นยอดที่ ค่อนข้างที่จะ แก่หน่อยนะครับ ก็คือ ไม่อ่อนเกินไป รากก็จะออกดีนะครับ ความยาวก็ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ ใบไม่ต้องเด็ดทิ้งก็ได้ แล้วก็เสียบลงไปในฟองน้ำนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำเก่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเสียบ ก็ ให้มันเลยออกมานะครับ เลยออกมาจาก ฟองน้ำนิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารากมันจะแทงออกมาตรงข้อ มันจะมีข้อเล็กๆนะครับ จะแทงรากออกมา นี่นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่กับถ้วยปลูกนะครับ อันนี้เป็นถ้วยปลูกเขียว เอายัดใส่เข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปคือ ฟองน้ำก็อยู่ถึงก้นนะครับ แล้วก็ทำการปลูกนะครับ ก็ปลูกลงในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ปลูกแล้วนะครับ รากออกในเอาตัวอย่างสักต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่แม่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้รากออกเยอะมากนะครับ อันนี้ปลูกได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณอาทิตย์กว่า
ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ แม่ผมบอกว่าอาทิตย์กว่าๆที่ปลูกไว้นะครับ ก็มือเนี่ยสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอายกล้องนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบปลูกง่ายๆนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราเติมลงไปก็อัตราส่วนเท่าๆกันกับขึ้นช่ายนะครับ ก็1ลิตรต่อน้ำเปล่า100ลิตรนะครับ ปุ๋ย AB 1ลิตรต่อน้ำเปล่า100ลิตร แต่ตัวนี้ปุ๋ยมันเจือจางไปแล้วแหละ เพราะว่าเราปลูก ขึ้นช่ายจุดตรงนู้นนะครับ ก็คือมันโตแล้วนะครับ ขึ้นช่ายโตแล้ว คือเราเติมครั้งแรกนะครับ วัดค่า EC ได้ประมาณ 1.8 ตอนนี้มันก็คงลดลงเหลือไม่มากนะครับ เพราะว่า ปุ๋ยมันเจือจางไปหมดไปแล้ว จนเราเติมน้ำเปล่านะครับ น้ำมันก็ลดลงไปในแปลง มันลดจนมันแห้ง เราก็เติมน้ำ เปล่าลงไปเพื่อให้น้ำที่มันลดเนี่ยมันเพิ่มระดับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ อธิบายแบบคร่าวๆนะครับ ให้ดูครับ เนี่ยจริงๆคือรากออก ทุกต้นนะครับ แต่เมื่อกี้นี่ก็คือสาธิตให้ดูว่าวิธีการปลูกยังไง นี่ครับ เป็นสาระแหน่แบบไฮโดรโปนิกข้อดีก็คือ ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องปลูกบ่อย ถ้าเป็น ขึ้นช่ายก็คือเราจะถอนทั้งต้นนะครับ เอาไป ขาย แต่ทีนี้ถ้าเป็นสาระแหน่เนี่ยก็คือครั้งเดียวแล้วก็ตัดเอาแต่ ยอดนะครับ ยาวสักประมาณคืบหนึ่งกำลังพอเหมาะหรือไม่ก็ยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ตัดจำหน่ายกำละ10 บาท 20 บาทแล้วแต่ขนาดนะครับ อันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวถ้า ต้นสวยสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็จะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนน้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำบ่อสระเลี้ยงปลาเดี๋ยวจะให้ดูจุดตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น ผักขยงนะครับต้นผักขยง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังตัดส่งให้กับ ร้านค้าแล้วก็ผู้ที่ สนใจนะครับ อันนี้คือเราปลูกครั้งเดียวเหมือนกันนะครับปลูกครั้งเดียวก็สามารถเก็บผลผลิตไปจำหน่ายได้ตลอดนะครับเพราะว่า ต้นของเขาเนี่ยก็จะ แตก ยอดออกมาแทงยอดออกมาใหม่เรื่อยๆตามมานะครับเป็นผักขยงกำลังสวยงามนะครับ นี่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ